กลุ่มองค์กรซึ่งร่วมบูรณาการจัดกิจกรรมส่งเสริมตลาดนัดชุมชน
แล้วอย่างที่
ไทยช่วยไทยคนไทย
ให้กลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตผู้ประกอบการต่างๆจากชุมชนได้มีช่องทางการตลาดในการเป็นการส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรและ ผู้ผลิตจากชุมชน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจากพื้นที่อำเภอต่างๆร่วมกับศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีและ ตลาด เกษตรกรสำนักงานเกษตร และในโอกาสนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ จังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไปครับผม
พี่น้องประชาชน และสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติ อย่างยิ่งนะครับที่ ได้รับเชิญให้มาเป็น พบกันได้อย่าง ไม่ต้องมีพ่อค้าคนกลาง แต่ในเมื่อเราเปิดตลาดนัดแล้วสำคัญที่สุด ความยั่งยืน ถ้าเราทำไม่ดีเสียชื่อราชการ แย่สามารถนะครับดึงดูด คนทั่วไปหรือนักท่องเที่ยวให้มา ชมตลาดนัดในวันพฤหัสวันพฤหัสต้องการที่จะ ทำอย่างไรให้ของเราเป็น เหมือนเรียนที่ว่า เราของในตลาดนัดผมเชื่อว่า ตลาด ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ บุญบารมีของในหลวงราชินีนะครับจงปกปักรักษาให้ทุกท่านที่มีความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองและขอแก่ต่อ โครงการตลาดนัดชุมชน ไทยช่วยไทย คนไทยยิ้มได้ณบัดนี้นะครับ
เป็นกระเช้าผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ อีกหนึ่งกระเช้านะครับ จากเครือข่ายผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับมอบให้กับท่านประธานครับ ครับ
เรียนเชิญท่านนะครับร่วม
ไทยช่วยไทยจริงๆ
ถ่ายภาพร่วมกันนะครับด้านหน้าเวทีครับเรียนเชิญท่านประธานและก็คณะกรรมการทุก
สุราษฎร์ธานีก็ เปิดขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็สินค้า
วันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะครับ
ตลาดนัดของเรามีรวมถึงตลาดนัดเกษตรด้วยนะครับ ก็อยู่ในที่เดียวกันเลย
ครับ ป้ายตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ 5 4 3 2 1 ครับ ทุกวันพฤหัสบดีและก็วันศุกร์นะครับตลาดการหน้าท่านสุพจน์ศักดา ท่านหัวหน้าทุกคนอย่างเป็นทางการครับ ตอนนี้ท่านประธานในพิธีเริ่มซื้อสินค้า
ก็รู้อยู่แล้วว่าเจ้าไม่รักพี่ตั้งแต่
ครับสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะครับจากหมู่บ้าน พักบ้านพัก นะครับ คือออนไลน์ได้คุณเต้ ดูมือครับเอาไปพูดได้นะครับเพื่อตัวเองให้พัก
ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับเสียงตบมืออันเงียบสนิทนะครับ
ส่งกับกูโอ้ยส่งกับกูมันคงไม่รับรู้ว่าเธอกำลังเอ่ยความหวาน และทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้น